สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบ งานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดย บริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้าน ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นำคณะลงพื้นที่ท่องเที่ยว ตามเส้นทางวัฒนธรรม เที่ยวชุมชนยลวิถีที่ลำพูน นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม และคณะลงพื้นที่ตรวจติดตามเส้นทางท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ที่เชื่อมโยงความเชื่อ ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาอัตลักษณ์ของชุมชน ตามกิจกรรมเปิดชุมชนคุณธรรมต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถี ประจำปีงบประมาณ 2568 และกิจกรรมร่วมบูรณาการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรม ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง โดยมีนายวิวัฒน์ อินทร์ไทยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นายธวัชชัย อุบลพิทักษ์ วัฒนธรรมจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ สื่อมวลชน ประชาชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับ โดยในช่วงเช้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและคณะเดินทางโดยรถไฟด่วนพิเศษ ดีเซลราง รถแอร์ ถึงสถานีรถไฟลำพูน อ.เมืองลำพูน จังหวัดลำพูน รับชมการแสดงทางศิลปวัฒนธรรม จากเครือข่ายวัฒนธรรม เดินชมกาดมั่ว ชม ชิม อาหารทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและคณะเดินทางไปยังวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร เข้ากราบสักการะพระมหามุนีศรีหริภุญชัย พระประธานในพระวิหารหลวง วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร สักการะพระบรมธาตุหริภุญชัย และเวียนเทียนพร้อมห่มผ้ารอบพระบรมธาตุหริภุญชัย โดยพระธาตุหริภุญชัย ตั้งอยู่ใจกลางเมืองลำพูน ในวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์สำคัญของจังหวัดลำพูน เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวลำพูน และเป็นหนึ่งในพระธาตุสำคัญแห่งดินแดนล้านนา นอกจากนี้ยังเป็นพระธาตุประจำปีของคนเกิดปีระกา ไก่ ตามคติความเชื่อของชาวล้านนา จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและคณะได้นั่งรถรางจากวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร ไปยังวัดมหาวัน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน สักการะพระพุทธสักขีปฏิมากร หรือพระรอดหลวง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดลำพูน ภายในพระวิหาร และกราบนมัสการพระครูปลัดคณานุวัฒน์ ประกอบบุญ สิริญาโณ เจ้าอาวาสวัดมหาวัน ก่อนจะเดินทางไปยังสะพานขัวมุงท่าสิงห์ สะพานข้ามแม่น้ำกวง บริเวณหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร เดินข้ามสะพานไปยังร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไย โดยผ่านกาดติ้ว หิ้วของฝาก พร้อมเดินชมผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของชุมชน ร้านค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน ของฝาก ผ้าไหมยกดอก ผ้าผืนเมือง เครื่องประดับ และอื่นๆ อีกจำนวนกว่า 50 ร้าน และในช่วงบ่ายได้เดินทางไปยังสะพานขาวทาชมพู จังหวัดลำพูน ชมนิทรรศการทางประวัติสะพานขาวทาชมพู อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นสะพานประวัติศาสตร์ที่มีความโดดเด่นทางด้านวิศวกรรม ปัจจุบันกลายเป็นสถานที่ถ่ายรูปสำหรับนักท่องเที่ยว ถือได้ว่าเป็นจุดเช็คอินหลักของจังหวัดลำพูนเลยก็ว่าได้ อีกทั้งทุกวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปี จะมีการจัดงานที่คู่รักจะมาจดทะเบียนสมรส ณ สะพานขาวทาชมพูแห่งนี้ ก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังจังหวัดลำปางต่อไป
อันนี้เรา ไม่ ของเขาเนี่ย เยอะๆ เนี่ย
พร้อมครับ หนึ่ง สอง สามครับ
สวยงาม
โอเคครับ
มีรถไฟมา
มาเลยครับ มาใหม่
เรียบร้อยครับ
รถไฟมาแล้วข้างหลัง
ท่านกล้องนี้ครับ น่ารักมาก ท่านปลัดครับ
ครับ สาม สอง หนึ่ง
คือลำพูนครับ เพชรลำพูนครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้าน ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 0934604666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน